สวัสดีครับผมครับผมครับผมนะครับพบกับวาไรตี้ที่ดินนะครับกับกำนันโอช่องบอยเศรษฐีนาคราชนะฮะวันนี้นะครับมาสองตัวบาทอีกแล้วนะครับอยู่ที่สระลงเรือ กาญจนบุรีนะครับมีที่มันจะมาอัปเดตแปลงนี้นะครับเนื้อที่สี่ไร่เต็มนะครับโฉนดคุดแดงนะฮะอยู่หลังโรงเรียนนะครับ
เฮ้ย
จากราคาเนี่ยหนึ่งฮะ
เฮ้ย คุยบ้างดิ
อะไร
เอาสักคนเดียวแล้วไง
ทำไม
ขอขอคุยมั่ง
เดี๋ยวกำลังจะพูดราคา
เอาไง
หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทถ้าใครดูคลิปคลิปคลิปแรกๆทิศอื่นกับทิศบอยมานะครับวันนี้นะครับลดราคาเหลืออยู่ เก้าแสนห้าหมื่น อ่า เก้าแสนห้าหมื่น ได้เนื้อที่สี่ไร่เต็มเข้าไปเลยนะฮะรังวัดฟรีโอนฟรีให้ด้วยนะครับเอาให้พูด
คุยบ้างดิ ครับ
<laughs> แค่นี้เหรอ
เออ
อะไรถืออะไรมาบังแดด
นี่เอ้ยอันนี้
หน้าตาพี่มันวาดง่ายเนาะ
เอาไงอ่ะ
เอาเท้าจุ่มสีเขียนคิ้วเขียนตาได้เลย
ใช้ได้เลย
ใช่เขาเรียกไอ้หน้าส้น
<laughs> นี่นี่ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ก็มีรักแท้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
<laughs> รักแท้แต่ดูแลไม่ได้
เฮ้ยตอนนี้กล้วยด่างกำลังมา
ทำไมอ่ะ
เนี่ยกล้วยด่างเขาขายกันต้น
นี่จะเข้าเรื่องหรือยัง
ยังเดี๋ยวเขาวิ่งเล่นกันสิ
อ่า
เออ เขาขายกันต้นละสี่ห้าแสน
อ่า
นี่ใบเดียว
จะขายแค่ใบเดียว
ใบเดียว
ไหนอ่ะด่างตรงไหนอ่ะ
ร้อย ด่างดิ
ไหนอ่ะ
นี่แฟบ
อ๋อเออว่าด่างจริงอ่ะขายเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเก้าเก้า
เอาไปถมตัวเอง <laughs> เอาสีไปพ่นอ่ะนะครับเข้าเรื่องดีกว่านะตอนนี้นะครับ
เออ
ข้อเสียของมันแปลงนี้คือมีทิศอึ่งอยู่ในที่นี่แหละเสียที่สุดเลยของเสียด้วย
มันอาจจะดีเอ
<laughs>
อ
ถนนไฟฟ้าประปานะครับยังมาไม่ถึงแต่ว่าเราอยู่ห่างจากโรงเรียนอ่ะเอาไว้ง่ายเป็นสาธารณะเนี่ยหลังโรงเรียนเข้ามานะสี่ร้อยเมตรนะครับเพราะฉะนั้นระยะทางไฟฟ้าประปาก็ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับก็ขยายออกมาอีกนิดเดียว
อ่ะ อ่า ถ้าเป็นถนนเส้นใหญ่อะ
บ้านหลังนี้มีแล้วนะสร้างไว้แต่ยังไม่มาอยู่นะ มีแล้วมีแล้วแต่ไม่มีไม่มีไฟ
มามา เออมาอยู่แล้ว
อ่าไม่มีไฟนะครับเขาทำสวนเกษตรอยู่ไม่น่าจะใช่คนพื้นที่นะบริเวณรอบข้างก็จะเป็นทำ
นา
การเกษตรนาทั้งหมดเลยนาเป็นนาปี
อ่า อ่า
อ่า
ไปเดี๋ยวพา
เดี๋ยวดิบอกเขาก่อนเนี่ยนากว้างเท่าไหร่
นากว้างห้าสิบเมตรดิ
ห้าสิบกว่าอ่าลึกอ่ะ
ห้าสิบกว่าๆเออ ร้อย ร้อยกว่า
ทำไมแปลงนี้ทีไรฝนตกทุกที
เออคือมาอีกแล้ว
อืมมันมีตัวแรงอยู่ไม่น่าตกนะแบบนี้
เออ
อยู่ที่อำเภอห้วยกระเจานะครับห่างจากตัวอำเภอมาสักสิบกิโลได้นะครับห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยถ้าใครมาจากเซ็นทรัลเวสเกตก็วิ่งสามสี่ศูนย์เข้าสามสามสามแล้วเข้าต่อสามสองหนึ่งเข้ามาเลยนะฮะ
สิบกิโลครับ อ่าแล้วก็เข้าถนนลูกรังมา
ก็ประมาณประมาณสัก ร้อยสิบกิโล
อ่าร้อย
อ่าแล้วก็จากอู่ทองเข้ามาที่นี่นะครับมาที่หน้าที่เนี่ยประมาณสักสิบแปดกิโลนะก็เดินทางง่ายสะดวกสบายเพียงแต่ว่าถนนเนี่ยมันเป็นข้อเสียเนี่ย
อ่า
มันมีขี้ทิศอึ่งอยู่ด้วยนะครับ
ถ้าไม่มีที่อื่นก็จะดีเลย
ใช่จะดูดีมากเลยแปลงนี้นะฮะเนี่ยเป็นถนนอย่างเงี้ยวิ่งมาอย่างเงี้ยประมาณสัก
<laughs>
กิโลกว่า
อ่าจากถนนใหญ่นะ
เนี่ยนะเป็นอันนี้เป็นสาธารณะแน่นอนนะครับในระบุทำไมลืม
อ่า ลืมแต่งตัวใหม่
<laughs> เอาเกงพาดคอมาเนี่ยรีบเหรอ
เอ้ยไปดิ เขาบอกไอ้ที่อื่นจะรีวิวเนี่ยจะโอ้โหแล้วก็ดูนุ่งเข้าไป นี่นี่แล้วก็มีตัวข้างในอ่ะสามสี่ตัววันเนี้ย
วันหนึ่งเปลี่ยนกี่ชุด
<laughs> อ่าเมียบอกว่าเฮ้ยสงสารคนซักมั้งเฮ้ย
เขามีเมียแล้วเหรอ
มีเคยมีหัดหัดหัดมีไง
หน้าตา หน้าตาแบบนี้นะ
อืม
อ๋ออ่ะโอเคเข้าเรื่องเอาเรื่องไร้สาระไว้ก่อนนะครับก็คือไปถนนแบบเนี้ยประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆตีไปกิโลครึ่งนะครับ
อ่า ใช่
จากโรงเรียนเข้ามาเนี่ยสี่ สี่สี่ร้อยเมตรแล้วก็เลยโรงเรียนไปก็จะเป็นไฟแดงเขาเรียกว่าไฟแดงสระลงเรือนะครับ
สี่ร้อยเมตร อ่า ใช่
ห่างจากวัดสระลงเรือเนี่ยประมาณสักสองกิโลได้
อ่า
นะครับสระลงเรือที่ว่ามี เรือสุพรรณหงส์แล้วก็เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่ก็ไม่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ใช่
เอาใหญ่ที่สุดในละแวกนี้
ละแวกนี้
เอออ่ะ ข้อดีของมันคือราคานี่มันถูกนะครับมันเป็นแปลงเล็กๆสมมติเราทำการเกษตรได้เพราะว่าดินที่เนี่ยมันทำนาได้ก็แสดงว่าเก็บน้ำอยู่เห็นไหมฮะเขาขุด
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเก้าแสนห้า
เหลือ เก้าแสนห้าหมื่น แล้วจากหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นนะ
โหรถมาบานเลย รถมาเยอะรถมาเยอะ
ลดมาเท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละลองคำนวณเอา
<laughs> คิดไม่เป็นนู่นลึกเข้าไปสุดเอาง่ายๆล้อมรั้วอยู่ฝั่งหนึ่งละที่ติดกันอะเห็นไหมเห็นธงไหมฮะธงสีชมพูอะฮะ
อ่า
อันนั้นอะคือเราล้อมรั้วได้ฝั่งหนึ่งแล้วเราก็ล้อมอีกแค่สองสองฝั่งด้านหน้าเปิดไว้
เปิดให้โล่งเลย
ประหยัดไปได้ตั้งเยอะนะฮะ
อ่า
ด้านลึกเข้าไปเนี่ยประมาณสักร้อยสิบ ห้ากิโลเอ้ย
ร้อยสิบ ร้อยสิบ
ร้อยสิบห้าเมตร
เออ
โอ้ถ้ากิโลเนี่ยตายซะมั้ง
<laughs> เป็นพันไร่เป็นหมื่นไร่เลยมั้ง
วิ่งรถสักชั่วโมงครึ่ง
เออ
เป็นพื้นที่ต่ำกว่าถนนประมาณสักหนึ่งเมตรได้โดยประมาณนะ
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่าเขาจริงๆอะที่มันไม่ได้ต่ำหรอกเขาขุดนาเพื่อให้นามันต่ำเพื่อเก็บน้ำมันทำนาได้ปีละครั้งแต่ถ้าเป็นนาปังอะ
เออ
ไม่ต้องทำนาให้ต่ำขนาดนี้หรอกนาปังมันยังไงก็ทำได้ทั้งปี
อ่า
อันนี้เป็นนาปีมันต้องกักเก็บน้ำไว้
ใช่
นะแปลงอาจจะไม่ใหญ่นะครับเป็นแปลงนี้เพราะว่ามันต้องเก็บน้ำ ให้ได้ตลอดอายุข้าวมัน
สี่กระทงอ่ะสี่ห้ากระทง
กระทงกระทงแรกคดีเลยนะ
หลับในตู้โทรศัพท์
<laughs> กระทงที่สอง เมา หิ้วไก่เอาลงหัวเอาหัวลง
คิวไอหัวลง
<laughs>
โอ้ก็ดีร้ายแรงทั้งนั้นเลยว่ะ
อ่ะนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงเนาะไว้เป็นทางเลือกนะครับใครที่จะซื้อไว้เก็บ
อ่า
อนาคตอ่ะเป็นมรดกให้ลูกหลานนะฮะดีกว่าให้เงินให้ทองมันไปนะฮะเดี๋ยวนี้มันก็เอาไปซื้อเติมเกมกันหมดแหละ
อ่าเราไม่เดินไปดูข้างในนะ
อ่ะ โอ้เดินไม่ได้
เพราะว่าเขาทำนาอยู่มันจะเหยียบข้าว
เพราะน้ำน้ำมันเยอะไงเดินไม่ได้หรอก
ไม่ใช่เขาทำนาอยู่มันเหยียบข้าวมันจะ
<laughs> เหยียบเข้า
ไม่ดี
เหยียบพระแม่โพธิ์ศพ
อ่า
อื่นก็นอนให้ผมเหยียบเดินไง
เออดีเหมือนกันนี่หว่า <laughs> เป็นสะพานเลยนะ
<laughs> นะฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับก็ไว้เป็นทางเลือกเนาะมันราคามันถูกท่านเสียเงินไม่ถึงหนึ่งล้านบาทได้ที่ทั้งหมดสี่ไร่
อ่า อ่า
แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากชุมชนมากห่างจากแยกไฟแดงห่างจาก
ใช่
เดินทางไปกาญจนบุรีเท่าไหร่นะ
อ่ากาญจนบุรีเนี่ยประมาณ หกสิบกิโล
อ่าถึงตัวจังหวัดแล้วนะครับก็
อ่าหกสิบกิโล
ตัวอำเภอก็สิบกิโลได้นะ
ออกบ่อพลอยเข้านู้นเลย
ใช่
กาญจนบุรีเลย
อ่าบ่อพลอยนี่มีก็มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่นะ
มีมี
เอากล้องหายไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ทางนู้น
เอาเหรอโอ้โหหาไม่เจออ่ะโอเคนะครับก็สองตัวบาทก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับแล้วก็หนึ่งคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
อ่า ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้ทิศอึ่งด้วยนะฮะถึงหน้าตาไม่ดีแต่ก็ยังมีรักแท้
อ่ารักแท้วางไว้นู่นก่อน
ทิ้งไปแล้วนะครับผมก็เป็นทางเลือกเนาะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้มาดูกันก่อนนะครับท่านมาถือว่าเรามีโอกาสนะครับโอเคครับผมวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อ่า อ่า สวัสดีครับ